สวัสดีทุกๆท่านนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคู่ทุกๆคู่ ทุกๆนาม ทุกๆสายพันธุ์ ทุกๆเชื้อชาติ ยินดีต้อนรับสู่ช่องยิปซีสถานแมจิกนะครับ ก็ขอสวัสดีปีใหม่นะครับ ถ้ายังเป็นเลขตัวเดียวอยู่ยังถือว่าใหม่ ถ้าเป็นสองตัวแล้วเก่าแล้ว ตอนนี้คือ คนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับประจำวันอาทิตย์ที่ห้า มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ เอ้ยหกสิบแปดดิ ครับก็มาเปิดไพ่ดูสถานการณ์หวังว่าท่านคงมีความสุขนะ สิ่งที่ท่านเป็นอยู่ทำอยู่ แล้วก็ใช้อยู่นะครับ ตอนนี้ นะครับ มีปัญหาปรึกษาอะไรก็ถามถามได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูไพ่คนที่เกิดวันอาทิตย์ เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ คนเกิดวันอาทิตย์ครับ ตะลึงพึงเพลิดนะครับ ใบแรกขึ้นคิงไม้เท้านะครับ เป็นด้านดีนะครับ ด้านดี ในเรื่องอาชีพการงาน เรื่องการเรียนการศึกษานะครับ โดยทั่วไปอ่ะ ทำมาหากินอยู่ในเกณฑ์ที่ดี เพราะว่าไอ้คิง คิงไม้เท้าบางทีมันก็คือหมายถึงการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะ เปิดปีใหม่มาก็ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี อ่า เก้าเหรียญนะครับ เก้าเหรียญคือไพ่ เศรษฐินีนั่นเองนะครับ เป็นเศรษฐินี มันเหมือนว่าถ้าท่านอยากรู้ว่าจะได้นู่นไหมจะได้นี่ไหมจะซื้อนั่นดีไหมซื้อนี่ดีไหมถ้าขึ้นมาตัวเนี้ยซื้อไปเถอะ เธอจะเอาเอาราคาแพงราคาถูก เอาเกรดดีเกรดไม่ดีแค่นั้นแหละเก้าเหรียญนะอยากได้อะไรมันได้ดังใจนี้ก็อยู่แล้ว มันมีความพร้อมมากนะครับ ต่อมาสามถ้วย รักก็ยังคงเป็นความรักที่ไม่แน่นอน อ่ะมาเดอะซันและ สามเหรียญ สองไม้เท้า ห้าถ้วย สองดาบ แล้วก็ ควีนเหรียญนะครับ อ่ะเห็นยังชัดเจนว่าการเงินดีมากนะครับ การเงินสามเหรียญ เก้าเหรียญ แล้วก็ควีนเหรียญ นารีอุปถัมภ์เลยครับ ชัดเจนนะครับ ถ้าเป็นท่านสุภาพบุรุษนะ ตอนนี้ผู้หญิงเลี้ยง ไม่ได้เลี้ยงดูเหมือนเป็นลูกเป็นอะไรขนาดนั้นหรอกนะ บางทีมันก็ คือคนเรามาแล้วมันมาเจอกันแล้วทำอะไรร่วมกันหรืออยู่ช่วยกันแล้วชีวิตมันดีอ่ะ มันก็น่าจะถูกโฉลกแหละเรียกง่ายๆ ตอนนี้ก็เหมือนว่า อ่า ผู้หญิง อ่า ถ้าเป็นเก้าเหรียญก็ ผู้หญิงอาจจะมีอายุหน่อย เป็นม่าย หรือไม่เป็นม่ายก็ใช่นะครับ แต่ดูเขาเรียกว่าเป็นม่าย เพราะว่าบางครั้งบางทีความรักมันไม่ได้สมหวังสมใจอย่างที่คิดนะครับ มันก็เหมือนเป็นรักที่ไม่เต็ม ก็เรียกว่าเป็นม่ายก็ได้นะครับ ไม้สาวเพราะเสน่ห์ ควีนเหรียญ อ่า แต่งตัวดีมีระดับนะ เหมือนกันกับเก้าเหรียญนะครับ การเงินนะครับ เหลือเฟือเหลือกินเหลือใช้เลยล่ะ ไม่ได้ทุกข์ร้อนอะไรด้วย แล้วมีไพ่เดอะซันในตำแหน่งที่ห้า คิดอะไรตั้งใจทำอะไรอ่ะ ด่วนครับ อย่ามัวแต่ยึกยัก อย่ามัวแต่ขัดแย้ง ขัดขา ขัดแข้งตัวเอง ต้องเรียนรู้ ถ้าใช้ดี ต้องมีไพ่คูหู ต้องมีคนมาช่วยร่วมนะครับ จะดึงหรือจะรั้ง หรือจะดัน หรือจะผลักเนี่ย จำเป็นนะครับ สองไม้เท้า อ่า การงานนะครับ การงาน การเงินไปแล้ว การงานก็คือคิงไม้เท้า สองไม้เท้า การงานก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดี ที่ผมบอกว่าบางทีมันก็เหมือนเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับ แล้วเงินมันทำทำท่าจะเยอะด้วย ใครที่ทำงานเกี่ยวกับผู้หญิง สินค้าเกี่ยวกับผู้หญิงเนี่ย ดีหมดอะ ทำร่วมอะไรกับผู้หญิง เป็นผู้หญิงที่อนุมัติติดต่อหรืออะไร ถ้าจะไปทำอะไรเพื่อขอผู้หญิงนะใช่หมด ดีหมด บอกให้ความลับของเก้าเหรียญกับควีนเหรียญคือผู้หญิงบ้ายอนะครับ ยอมันเข้าไปครับ มันพร้อมจะให้นะครับ ความสดใสของชีวิตกำลังจะเกิดขึ้นนะครับ เพราะมีไพ่ เดอะซัน เดอะซันไม่มีทางอับจนอ่ะ ยังไงตัวยังไงมันก็รอดอ่ะ ถ้าร้าย ถ้าเดอะซันนี่เป็นไพ่ที่แทบจะไม่มีด้านด้านลบนะ มีแต่ด้านบวก ถ้าจะเป็นด้านลบอย่างมากเหมือนท่านต้องการอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วมันก็ได้ช้า ไม่ได้ตามตรงตามที่แบบตั้งใจมันก็มีอยู่แค่นั้น ไม่มีอะไรครับ ไพ่เดอะซัน คือได้การการยอมรับได้มีชื่อเสียงได้ประสบความสำเร็จได้อะไรหลายๆอย่าง ท่านกำลังได้ประสบความสำเร็จในอาจจะเป็นหน้าที่การงานก็ได้ไม้เท้ามันขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็เรื่องการเงินเรื่องชีวิตคู่ เรื่องชีวิตคู่เรื่องความรักเนี่ยมีสามถ้วย ความถ้วยจริงๆเนี่ยตามตำราจากขุนทองแปลก็คือไพ่เจอคนเจอเนื้อคู่แล้วเจอแล้วใช่เนี่ย ถ้าคนนี้ท่านคบอยู่อ่ะคงใช่อ่ะหรือท่านเพิ่งเจอก็อาจจะใช่ แต่คำว่าเนื้อคู่อ่ะในความรู้สึกผมมันไม่มีจริงหรอก เพราะว่า ความรักมันก็เป็นเรื่องคนสองคนไหมล่ะ อืมถ้าคุณอยากอยู่กันจนไปชั่วชีวิตอ่ะคุณคุยกันอยู่สองคนอ่ะ ว่าเราจะอยู่กันไปอย่างเงี้ยเราจะไม่สนใจอื่นเราจะไม่แยกกัน มันไม่เกี่ยวกับปัจจัยอื่นมันจริงๆมันเรื่องคุณสองคนนั่นแหละความรัก คุณจะเป็นผู้หญิงหรือคุณจะเป็นผู้ชายคุณจะเป็นเพศไหนก็เถอะมันเป็นเรื่องคนสองคนนะครับ อย่างอื่นเป็นแค่ส่วนประกอบนะครับ ทำให้ต้องอ่ามีปัญหากันเนี่ยก็จาก คนอื่นจากปัจจัยภายนอกทั้งนั้นเนี่ยสองดาบมันหมายถึงว่าได้รับข่าวสาร อะไรบางสิ่งบางอย่างนะครับทำให้รู้สึกดีรู้สึกแย่นะเป็นไปได้หมดสองดาบอ่ะ แล้วก็โรคจิตด้วยนะสองดาบบางทีขึ้นมาขัดแย้งตัวเองแล้วก็ พร้อมที่จะเชื่ออะไรที่มันโกหกเรื่องพูดตรงๆอ่ะไม่ค่อยเชื่อเออมันจะเป็นอย่างนั้นเรื่องความรักมันก็ไม่ถึงว่าดีมากขนาดนั้นเพราะว่าห้าห้าถ้วยอ่ะมันไม่ใช่อภัพรักนะครับห้าถ้วยมันเป็นความรักที่อย่างที่ผมบอกเหมือนอย่างเงี้ยเหมือนอย่างเก้าเหรียญเนี่ยที่บอกว่าไม้สาวพราวเสน่ห์บางทีก็ไม่ได้เป็นไม้หรอกเขาก็มีสามีมีคู่อะไรเงี้ยครับแต่ว่าคนไม่ค่อยเห็นหรือก็ไม่เห็นเขาเขาหวานกันเลยไม่เห็นเขาทำไมร่วมกันไม่เขาไม่ดูแล้วแบบเหมือน ไม่ค่อยเจอเขาทั้งคู่เนี่ยมันก็เหมือนอีนี่มันมีแล้วตกลงมันเป็นไม้ไหมเนี่ยนั่นแหละ คล้ายๆกันนะครับ เป็นไม้ นะครับความรักมันก็เลยต้อง ผลประโยชน์อะถ้ามันมีเหรียญนะมันก็คือผลประโยชน์ นะครับสามถ้วยนั่นเจอที่ถูกใจแต่ห้าถ้วยเป็นความรักที่ ขอพักแป๊บได้ไหมขอพักสักยกเถอะไม่ไหวแล้ว เออประมาณนั้นนะขอพักก่อนเถอะ อืมหรือไม่ก็หยุดหยุดอะนะครับ เนี่ยพร้อมจะเปิดรักใหม่ให้ตลอดเวลา มันไม่ใช่ความรักแล้วคุยกันหลายๆคนเนี่ยไม่ใช่แล้วนะ ความรักก็มีแค่สองเป็นคู่ นะครับ อ่ะความรัก ขึ้นอยู่กับท่านนะครับบางทีท่านอาจจะคิดไปเองอุปทานไปเองว่าเขาไม่รักว่าเขาชอบหรือว่าอะไร ทุกอย่างพิสูจน์ได้ โดยการลงมือโดยการพูดไม่พูดแล้วเขาจะรู้ไหมไม่ถามแล้วเขาจะตอบเราไหมล่ะเออไม่หาแล้วเราจะเจอไหมมันก็ไม่เจอนะครับมันก็แค่นั้นอ่ะเรื่องการงานเรื่องการเงิน เรื่องความรักต่อมาเรื่องสุขภาพนะครับ โรคซึมเศร้านะครับโรคสายตานะครับโรคความดันนะครับ สายตาให้ทำทุนทำทานด้วยแสงสว่าง ความดันความเดินอะไรพวกนี้ ของที่ให้ความเย็นนะครับให้มันเย็นให้เกิดความชื่นฉ่ำหัวใจอ่ะนะครับ คือมันมีเดอะซันแล้วอะทุกอย่างอะมันพร้อมเปิดให้ท่านหมดแล้วเหมือนดวงท่านเปิดแล้วเหมือนจังหวะท่านเปิดแล้วท่านจะเดินหน้าเรื่องอะไรก็อย่าเอาแต่คิดนะครับลงมือทำได้เลยอ่ะครับ การเงินสามเหรียญ ก็เหมือนการเงินที่มาจากรายได้เสริมรายได้พิเศษหรือความสามารถเฉพาะตัวนะครับงานที่เป็นงานจ้างชิ้นต่อชิ้นงานต่องานอะไรพวกนี้ก็ถือว่าได้การเงินที่ดีเยอะนะอืมเนี่ยการเงินดี การงานดี แต่ความรักอาจจะด้อยนิดนึง แต่มีไพ่เดอะซันประคองอยู่ คิดถึงลูก คิดถึงหลานไว้ คิดถึงลูก คิดถึงคนที่เราต้องดูแล คุณมีลูกด้วยกัน คุณมีทายาทด้วยกัน คุณจะทิ้งเขาเหรอ คุณจะทำให้เขาเป็นกำพร้าเหรอ คิดดีไตร่ตรอง อย่าไปเชื่อคนคนอื่นมาก ครับ ก็เชื่อตัวเราเองอ่ะ กับเชื่อคนของเรา มีความเคารพ แค่นั้นก็พอแล้ว เคารพซึ่งกันและกัน ให้เกียรติซึ่งกันและกันก็อยู่กันได้นะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมาย สรุปแล้ววันอาทิตย์ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ หมายถึงว่าถ้าเป็นความรักก็เลือกได้อะกูไม่เอามึง กูจะเอามึง หรือกูไม่เอากูจะคุยเรื่องอื่นได้หมดอะนะครับไพ่เดอะซันเป็นตัวหนุนทำให้ทุกอย่างมันจะสำเร็จราบรื่นด้วยดีอ่ะนะครับอ่ะอันนี้คือภาพรวมของคนที่เกิดวันวันอาทิตย์นะครับ ประจำวันอาทิตย์ที่สี่เอ้ยที่ห้านะครับ มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ มีท่านใดสงสัยอะไรสิ่งใดก็สอบถามมานะครับ สอบถามมา ผมพูดมันก็พูดไปตามที่รู้สึกจะพูดนั่นแหละ เพราะมันเป็นการดูสดนะครับ ไม่ได้เขียนสคริปต์ไม่ได้เขียนโพยว่าจะต้องพูดอย่างนู้นอย่างนี้ครับ มันรู้สึกได้ไงมันก็พูดไป อาจจะไม่ตรงกับหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ตื่นแล้วจะปลุกทำไมวะเนี่ยเฮ้ย ตื่นไม่ปิดด้วย อืม เออ ปิดเองนั่นแหละดีแหละ <laughs> ทะเลาะกันนาฬิกาปลุก อ่ะนะครับ มีอะไรสงสัยนะครับ สอบถามมา แล้วก็ทักทายกันดูการทำหน้าที่ของผมเป็นอย่างไรบ้าง อ่า เลอะเทอะเปื้อนหรือเปล่า ทำให้งงไหม ทำให้รู้สึกสับสนหรือเปล่า ท่านไม่บอกผมก็ไม่รู้นะครับ เพราะท่านเป็นผู้ดู อยากให้ท่านแสดงความคิดเห็นบ้างนะครับ อ่ะ ก็ขอให้มีสิ่งดีๆนะครับ เข้ามานะครับ คิดถึง The Sun ไว้ คิดถึงการเงิน คิดถึงความสุขสบายท่านไว้ ทุกอย่างมันมีการแลกนะครับ อยากได้อะไรท่านก็ต้องไปแลกมานะครับ แต่ได้ความรักที่ดีก็ต้องแลกด้วยความสุข หรือความรู้สึกที่ดีๆที่มีให้กัน อยากให้ชีวิตดีก็มันทำดี จงใจทำดี สร้างความดีปฏิบัติดีนะครับ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองให้ท่านปลอดภัย ให้ท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ให้ท่านมีแสงสว่างนำทาง แล้วก็ขอให้ท่านผ่านพ้นทุกอย่าง ทุกปัญหาทุกเรื่องราวไปได้ด้วยดี ให้จบแบบสวยๆ ไม่จบสิ มันไปได้ต่อ ไม่มีคำว่าจบ ทุกอย่างให้มันผ่านไปเรื่องหนึ่ง เดี๋ยวอีกเรื่องไหนก็มา เพราะฉะนั้นมันจะไม่จบ ถ้าเจอเรื่องอะไรไม่ดีอยู่ก็ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีท่านที่เข้ามารับชมใหม่ แล้วก็ท่านที่ชมเก่าครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยนะครับ ขอแค่นี้เลย ตรงๆเลย อร่อยอร่อยหวานๆเลย ช่วยนะนะ กดไลค์กดแชร์ติดตามด้วย พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ